สบายดี ท่านผู้ชม แจนี่บ่อันนั่นบ่บ่ลกบ่
ยิบหายเลย
อืมมึงลองเปิดมึงดู มันสิออกทางไหน
เอาสิเจ้าก็ได้
ลกออก
โยนไปทางไหนแบบนี้มันคือโยนบ่ได้
อุ้ยปิดหนูปิด ปิด มันขึ้นอยู่น้ำนะสรุปแล้วเนาะ
แต่ท่อมันแตกซื่อๆมัน
ถอนกล้าพี่น้อง <coughs> นะแซ่แหละ ป้าดตต้องซื้อเครื่องตัดหญ้ามาตัดอีเอื้อยเอ้ย หมอคือผมเป็นโรคทางแจ้นั่นนะ มันแตกนะวางปูสะอาดนะ เก็บผักก็เอา น้ำ
ตำแหน่งซะติ้งก่อน แยกตำแหน่งมัด
กล้างามมากเลย มื่นสีดำให้ได้ มื่นสีดำให้ได้นี่
สติ้งมัดได้ไหมสติ้ง
มันจะได้กะเอ็มดี
น้ำอยู่น้ำยังไม่ น้ำปื้อ น้ำปื้อเลยมัน
ลงลงอ้วนโอ้ยสภาพมึงขนาดอ้วน
อืมเขาดีถามมัด
แต่แม่นซาด มึงไปเกือกนะได้บอกกูถามหน่อยดู
โอ้ยบ่มีน้ำบ่สิ
มึงดูผู้
อันนั้นอะไรกำลังเปิดน้ำอยู่
โอ้ยปานาสาวอุบลสาวสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์
เดี๋ยวสาติ
เออไปส่งคนงานแล้วบ่
ไป
เดี๋ยวมันอ่ะลงมาก่อนด้วย
บ่ไผจ้างคนงานให้เจ๊ต่วนนะบ่
แม่ผู้ใหญ่ใจะดีบ่
คือบ่จ้างให้พ่อน้องมอสหน่อยเนาะ
เนี่ยเออบักนาวมึงจำหน่อยกู
จะไม่รอดอยู่แล้ว
เฮ้ย เต็มนะ
อีเอ้ย ดำหน้าแล้วแล้วก่อนอื่นได้นะ มาต่อมาแปลงบอลนี่ให้มันแล้วนี่ก่อนมันสิถ่วมมันสิดึงยากเลยนี่
เอาไปที่จะใส่เขามันเดินมันนำ
สติงเสือจะไปถือยังมา
แต่ขี้ต้มมึงใช่ไหม โอ้กระสักทำไม
เออแถวนี้แหละนี่ ต่อเดียว ก็มาต่อ ถ้านั่นก็ปิดเลย
โอ้ยซูซิมันเสียอย่าเอาก็บ่ให้ว่าว
บ่บ่ยากเสียดอกเพราะว่ามันแตกแต่แถวนี้กล้วยเหยียบบอลแถวนี้
แล้วถูกก่อนได้
<coughs>
เอาเข่าท้องไว้ที่โทรศัพท์พอนะ เอาเข่าท้องเมียนนั่นหอยเมียนลูก
อืมคือผมคิดแล้วว่าหมดกะไม่ไม่
โทรศัพท์พอนั่นแหละหอยเมียน
สิไปดำให้ได้อันนี้นะลกซุ่มเนี่ย
ดำให้เด้
ให้ยาวน่ะ ใส่ข้าวเจ้าบ่หรืออะไรนี่ มาใส่กระสังเนาะ
ใส่ข้าวเหนียวจะไปยังเรียนลงมาสี่ไห่
เออสี่ให้ ข้าวเหนียว
พระเจ้าใส่ไปยังนี่พ่อบอกให้ไก่ลงมาไก่ สอง สี่เจ็ดแปดแปดไห่แปดไห่อยู่บ่ได้บ่เป็นสิบ
น้อยน้อยน้อยระวังแขนขาเด้อน้อย
นะเอาแข้งเข้ามายังนะ
กางามมาลินแล้วก็ไปไทยเด้อหาไทยหูดไว้นะ
ใช่
มันสิเฮ็ดสวนน่ะ
ใช่พูดตรงไปได้
ไทยหูดไว้ดำอยู่แล้ว นี่ส่วนทางนี้ บ่อนละหัวนี่กระหามละหัวขึ้นไว้บ่อนกลาง อยู่ขั้นกลางค่ะ
น้ำเริ่มมาแล้วเริ่มมีน้ำแล้ว
เสียดายกาเด้อเฮ้ย
พูด
พอ กล้าพ่ออยู่แล้วกา
ใช่
ง่ามอเมริกาตานี่
เป่งใช้ลงมาเลยเนี่ย
อู้น้ำข้างบน
นี่เราเป่งไอ้ชาย
น้ำรถ
อ้าวมึงเป่งตัวหายเทิงเลยบ่
มึงเด้อผู้ พี่น้อง
น้ำข้างบน
เด้อมาแล้วว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นเล่นสไลเดอร์
บ่แม่นสไลเดอร์
เดี๋ยวเดินใช่ก่อน เดี๋ยวเดินอีกใช่
เด้อมาแล้ว เด้อมาแล้วว่าซั่น ต้นหมากกะทันกูนี่เนาะสิได้กินหมากอยู่บ่เด้เนาะ
นี่เอาเนี้ยเยอะในเซน งามจัง
หมากม่วงกูน่ะมึงอย่าไปหาการ์ดเล่นด้วยเด้อคันมึงบ่กินน่ะเด้อ
บริการได้
มึงสวบซื่อๆ
นี่เอาบริการจากหมา
มา
โอ้ยบ้า
แม่ เออโดนสะเอื้อน ใส่หน้าสะเอื้อน
เดี๋ยวยัง
ที่สาม
เบิ่งในภาคแว่นนี่
ไป ยังไปเอามาให้แม่นะลูก
เอาบ่เห็นเจ้า
อืม ถอนง่ายไหมพี่น้อง
ครับง่ายอยู่
พอแล้วน้ำเราไปปิดได้แล้ว อ้วนไปปิดน้ำก่อนไปลูกไป
แต่น้ำหมด
หายตอนนั้นเดี๋ยวมันสิแห้งนะมันสิบ่พอดีกันนะ
พอดีกระดูกใช่
ปิดในทางนี่
เจียงให้เทิงนะ
ดูดใส่กับเอาแยงปิดในเด้อมืออื่นนะเด้อเอาแยงปิดแน่ แล้วปรากฏกูสิขึ้นมานำ
ปรากฏ
มันอีเอ้ยอีนี่จ้ะ
เอามาปล่อยแล้วบ่
เอามาปล่อยแล้ว
เพราะว่ามีปลาอยู่ในนี่แบบ
<coughs> ปรากฏ
เจ๊ออกยากเจ้านี่ห้าม
อืม
ตั้งหลายตัว
ห้ามมาลาหนึ่ง
โอเค
มือหน้าน่ะลกง่ายกว่านี้
ว้าย
อืม
ลุกปวดปวดไปพอดีมี
มือหน้าบริมีห้ามือมีห้า
จริงเหรออีเอ้ย
แม่มือหน้า
ให้ลุ่มแห่งกสิหาก
เตะหน้า
เสียน่ะ
ต่อไปมึงกะหาก
ห้าแค่หนุ่มบริพ่อ
อืม จักแหละเที่ยวไปหาแต่ผู้ชาย
ห้าผู้ชายกับบริ
เที่ยวไปหาแต่ผู้ชายไปหาเขาสิ
ห้าผู้ชายกับบริสี่บริเจอค่ะไปห้าผู้ชื่อ
อุ้ยบ่อสัน น้อย
มาตรงเวน
น้อยรุ่นนอน
ทางเรียนจะไปสี่เชิงบอก
น้อย น้อย นี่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 รุ่นนอนนี่
ลาไปเอาเถอะละ
เอ้ากะนอนแล้วว่าลุงอยากนอน
มือหน้าเต้กับผู้ชายยังว่าพอได้ไปสี่น้ำกังเว้นนี่เนาะอันนี้บริมือหน้าเต้กับผู้ชาย
ก่อน
อ่ะเด้อไล่เลอะลง น้อย เด้อ
นะ เด้อ
เลนเดอร์ เลนเดอร์ <coughs> สรุปแล้วไม่ได้ปลูกอะไรเลยยังไม่ได้ปลูกอะไร เวลามันคือไวแถวบอสู
ยอมปลูกยังบ่ได้
เห็ดยังนำกับบททัน รีบดำให้มันแล้วไว้ว่าพักกระคุดคุ้มน่ะฟังรักหัว สองเมตรสองเมตรพอ
เออสองเมตรหาที่โคเมน
มา
บอนี่สองเมตรหาสิบเนี่ยมันบูขาเบิร์ด วัดวัดวัด
แห่น้อง
วัดมึงเห็นสกูติ
ง่ายง่ายนวล
มึงทำใส่กูเหรอ
อีร้อย
ก็จะฆาตกรรมเขาแล้วเอง
สามสี่คนเลยอยู่นี่นะที่ขี้ต้มเขาน่ะ
มึงนุ่นถือเสือว้าย
โอ้ย เมือง
กูซาหัวใหม่ๆ
มึงกระทาหัวมีไหมดิ
ไปเถอะลูก
บักผ้า
เอาไปสั่นพูนยาไปพูนมึงสิมาสั่นยังก่อนได้นี่นะบอ มึงดูถือเสือกูบารนี
ลงมาเด้อไปเอาเด้อ
จะเนี่ยเย็นเขาได้หรือบอก
เรนเดอร์นะลูกเรนเดอร์นะ
แค่ตีข่อย
มันบ่ได้หมัดเนี่ย ครับทุบยอบยอกหนีไปกัน มันหนักตัวนี้นะ
<coughs>
อืมมันบ่ได้หมัดเนี่ยสมาชิกมันยากจะชอบ
อย่าเหตุเอื้อยอย่าเหตุเอื้อย
ชอบย่าชอบแบบเพียงบอกวิธีพ่อ
ก่อน ก่อน
มึงดูเหตุเอื้อยนะอืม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 
เพียงอย่าพอได้มันดำได้ก็พอ
อืม
โอ้ตัวนี้มันใหญ่โหด
มันสิง่ายอยู่นี่นะ ทางอื่นน้ำดำบ่ได้อึดนี่อยากเจ้ามาจูบน้ำดำ
โอ้ย
สายสาย
ออกเลย ออกมาแย่เนาะ
ไปแย่บอลอื่น
เร็วเร็วเร็ว ไว้ไว้ลูกละ
ดากนั่น
ปีนลงมาทางน้ำที่เฮ้ย
เอาแล้วลูก
ปัจจิมาเหี่ยวสตาก้า
มาตาตีกี่ฮิ
แต่อย่างนี้มัน
มึงยาเจ้า เตรียมกาวรถอีเอื้อยมึง
โอ้ย กี่ฮิเต็มหมดแล้วนี่
ไม่ได้ลูกข่อยนะมาอยู่พี่กะหมัดกะก็เป็นโอ้ย แม่ใหญ่เห็นแต่แม่ใหญ่สิปื้มแฮง
หมดกะนะ อย่าเอ้ย
โอ้แรกๆใครจะไปมันงามมาลูกหลานที่กระมัดนั่นเบิ้นั่นแหละ เดินไปเดินไปมันก็
มาไปเอาเลยมา
เรียน
งามเอง
ชอบเองนะเองมันก็เริ่มเป็นไปเลยเออ
โอ้มันก็ขี่ไล่อยู่เล็กน้อยเนาะนี่ อย่าเอ้ย ขี่ไล่อยู่เล็กน้อยเนาะ
ชอบกล้ามันสิเป็นเงี้ย
จับเข้ากล้าบอกเยี่ยงนะมันนั่น งานหลักของสติงก็
มันชอบส่วนหนึ่งก้อนมันแบนส่วนหนึ่งแล้วมันจะชอบนี่ส่วนหนึ่ง
เบิ่งเด้อไปเลยเด้อน่ะเด้อ
อ่ะไปนะนะอ่ะ แล้วนั่นแล้วคือจอยอยู่น้ำเอื้อยเพราะว่าเอื้อยไปเล่นโทรศัพท์
จะน้อยกะคัน
ตีก้าซะเนาะ
โป๊ะเต็มนะอันนี้เอ้ย เบนเนาะ เขากำลังยีทุ่ง
คือสี่โมงไว้แท้บ่ หึ
ยังไม่ได้เนาะจำตู้มัดมันก็จะจะมัด คิดไปมา
กางามอะลีพี่น้องตัวนี้นะ สุดท้ายเป็นบักงามๆนะ
มัด มัดแปดมัด
มาขอถือเองนั่นเลย ไปยัง
แปดมัด
น้ำมันตกสิตีน
ระวังล้มระวังล้มตกสตีน
มามาถือ เอาไปไว้แม่สิก้างไงนี่
ของเราก็ได้สองมัดของเรา การเนี่ยของลุงเทียนเบิด
มันแดดเด้อมันแดดเด้อ แดดเด้อ
แล้วก็นั่งอยู่เด้อ
อ๋อจับลายสุด
ไปใส่ลูก ฮะ ไปบีบน้ำเย็นให้แม่กินนี่เด้อ ใส่ขวด ชื่อหยัง นั่นนี่นี่เด้อ
นั่งหลับนะเด้อ ลงไป
เต้มาละที่ตรงจับ
ไปเสือ
วางเตไปใส่ร้านเด้อหั่นเด้อ หมุนบ่น่าสาดนะ สาด สาดไผ
โอ้ตอนนี้ชนะบ่ลงเลยนะบ่ได้
สาดห้ามมาตะไซ
น่าทอนง่ายเลยเด้ น่าทอน
น้องบ่มีห้าสิ
ว่ามื้อนี้ก็ถอนง่ายคือกันนั่นแหละ
มันมันโกรธทางมันยาวเลยใช่ไหม
แช่น้ำไว้ให้ก็สิคักนี่ มันก็โปดคัก
โอ้ยน้ำเบิดเลยทั้งที
หน้าสมหากแห่งก็คักแล้วว่าเราบ่มีฮอดน้ำตะกร้านะ แต่แต่ว่าน้ำดำเท่านั้นบ่ได้อึด
มันบ่มีน้ำ เลยมันแห้งสิไฟอยู่
น้ำน้องขึ้นมาถ่ายตะการเพื่อนกัน แล้ว
พี่น้องป้องปาย ขอบคุณสุขุสุคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ บรรยากาศการถอนกล้ารอบบ่าย
วันนี้ผมยังไม่ไหวอยู่
ดำมาแล้วจักเถื่อ
เองทำเองเลย
น้อยมาให้แม่หน้าต่างหน่อยมะ
ไก่สิบ่ลงว่าซั่นบ่
เออบัดกะไปบัดกะมาเด้อ บ่มีใครมา
พากันม้างตาข่ายน่ะเด้อออกเด้อไปอ้อมไว้
บ่ขึ้นมาลงไปอยู่ฮะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง